สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเนมจากสวนนงเลิศนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพาเข้ามาอัปเดตทุเรียนแปลงเล็กกันนะครับ แปลงนี้ที่เป็นไซส์มินินะครับหลายท่านอาจจะจำได้ตอนนี้เขาโตแล้วนะครับ เริ่มเลย ก็ได้หลายเดือนแล้วนะครับแปลงนี้น่าจะ6 เดือนแล้วล่ะ6เกือบ7 เดือนแล้วนะครับ เป็นหมอนทองนะครับหมอนทอง เดี๋ยวพาไปดูต้นคู่นะครับ ตอนนี้ มีพายุเข้าบ่อยมากนะครับที่สวน มีพายุเข้าบ่อยมาก ฝนเนี่ยตกแทบทุกวันเลยนะครับ ตกแล้วก็ มีแดดแบบเนี้ย เหมาะเลยนะครับแก่การเจริญเติบโตของต้นไม้นะครับ อย่างเช่น ดูที่แปลงผมนะครับยอดนี่ก็คือ โอ้สวยนะครับยอดแทงมาเยอะมาก เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆนะครับ แปลงนี้ลงหมอนทองไว้นะครับ200 กว่าต้นนะครับ ก็มีทั้งแบบปลูกต้นเดี่ยวปลูกต้นคู่นะครับปลูก3ต้นก็มี เสริมขาบ้างก็มีนะครับเดี๋ยวพาเดินดูโซนที่เสริมขาด้วยเผื่อใครที่ เพิ่งเข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะครับ ยอดก็กำลัง แทงยอดออกมาสวยๆนะครับ นี่ก็เพิ่งลงปุ๋ย อินทรีย์เคมีไปครั้งหนึ่งนะครับ633นะครับ ลงไป1ครั้งแล้วก็ฉีด ปุ๋ยทางใบตัวรวมธาตุเข้าไปนะครับ ท่านไหนที่เคยเอาจากผมไปนะครับเคยสั่งจากผมไปเนี่ยไปลองฉีดดู นะครับได้ผลเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เผื่อหลายๆท่านสนใจนะครับ ตัวนี้ก็ เป็น ทุเรียนป่านะครับเอาไว้เสริมขาเนาะ ตัวนี้เป็นบัวหิมะนะครับ ต้นกำลังสวยนะ บัวหิมะไม่รู้นะครับปลูกจะได้กินหัวไหม ก็ต้องลองดูนะครับ ตัวนี้มันไม่ยอมขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า สภาพต้นที่มาปลูกเนี่ยมันเป็นไซส์มินินะครับมันเป็นไซส์มินิที่ บางต้นก็สวยบางต้นก็ไม่สวยนะครับ แต่ก็ขึ้นได้นะครับนี่พอขึ้นได้ไม่ได้น่าเกลียดนะครับเนี่ย เดี๋ยวก็โตได้แป๊บเดียว การฉีดปุ๋ยทางใบที่สวนผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็น2ช่วงนะครับ แบ่งเป็น2ช่วงก็คือ ช่วงแรกก็คือช่วงที่ ใบดาบเริ่มกลางนะครับเนี่ยอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้เลย นะครับอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้ใบประมาณนี้นะครับ นี่ ฉีดไปแล้วนะครับผมฉีดไปแล้ว แล้วก็ไปฉีดอีกครั้งหนึ่งตอนเป็นใบเพสลาดนะครับใบเพสลาดติดแก่ ตอนนี้ก็เริ่มฉีดไปแล้วเพราะว่าในช่วงที่เขา แทงใบอ่อนแบบนี้เขาต้องการสารอาหารจำนวนเยอะนะครับ ต้องการสารอาหารมากพูดง่ายๆเลยนะครับระบบรากเนี่ย บางทีมันอาจจะ หาอาหารขึ้นไปไม่เพียงพอนะครับเราอาจจะเสริมทางใบช่วยเขานะเป็นชนิดแต่ ธาตุรองแล้วก็เสริมรวมกันไปนะครับเป็นธาตุรวมเลยนะครับ ฉีด รวมกันเข้าไปนะครับ ทีเนี้ยเขาก็จะได้รับสารอาหารเลยนะครับ เวลาเราฉีดเข้าไปเขาก็จะได้กินปุ๋ยได้อะไรช่วยระบบรากอีกทีนึงนะครับ ก็ฉีดครั้งเดียวก็พอนะครับไปฉีดอีกทีนึงนะครับตอนที่เป็นใบ เพสลาดติดแก่นะครับเพื่อเสริมสร้างความแข็งแรงให้ใบนะครับแล้วก็ ทำให้ใบเขียวขึ้นนั่นเอง ตอนนี้ก็ กำลังสวยนะครับ ลำต้นสวยนะครับ ใบได้นะครับนี่ ยอดก็ รู้สึกว่า แทงออกมาเยอะอยู่นะครับผมว่าหลายๆส่วนน่าจะเป็นเหมือนกันนี่แหละเพราะว่าสภาพอากาศมันเอื้อนะครับคือมันมีความชื้น มีพายุเข้าด้วยนะมีน้ำฝนด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็บวกกับแสงแดด ซึ่งเป็นองค์ประกอบที่พืชต้องการเลยนะครับน้ำ แสงสภาพอากาศนะครับ เหมาะเลย ก็พึงระวังแต่พวกเพลี้ยให้ดีนะครับเพลี้ยใบอ่อนเนี่ย เพลี้ยกับแมลงนะครับเป็นแมลงปีกแข็งพวกด้วงกุหลาบนะครับหรือพวกหนอนแถวคนอีสานเรียกแมงกินูนนะครับ เป็นตัวป้อมๆมนๆนะครับสีออกเทาๆ ปีกแข็งๆนะครับมันจะมากินช่วง6 โมงถึง2 ทุ่มนะครับเดินดูได้เลยลงต้นไหนชอบลงต้นนั้นนะครับ ชอบกินแต่ต้นเดิมๆเอาจนใบห้วนนะครับกินเสร็จแล้วเขาจะขี้ไว้ที่ใบ เป็นสีดำๆนะครับเป็นก้อนดำๆ อาจจะมีหนอนบ้างนะครับมีหนอนบ้าง ส่วนตัวยาที่ใช้นะครับตัวยาที่ใช้ที่สวนเนี่ยก็ใช้ ถ้าเกิดเป็น เพลี้ยเนี่ย ผมจะจำแนกอยู่ อยู่2ตัวนะครับ หนึ่งก็คือเพลี้ยไฟในช่วงที่เป็น ใบผลิแดงก็คือหรือใบดาบที่ยังไม่กลาง นะครับตอนนั้นจะเป็นเพลี้ยไฟ ก็จะอัดยา พวก ที่ผมใช้นะก็จะเป็น อาจจะเป็น เพลี้ยไฟเนาะอะบาเมกตินพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ อะไรอีกหลายๆอย่างแต่ว่าที่สวนผมใช้เป็นหลักก็คืออะบาเมกตินบวกกับไซเพอร์เมทรินนะครับ 35% ตัวนี้ก็ผมใช้มานานแล้วนะครับ ถามว่าการดื้อยาเกิดไหมถ้าเกิดเราฉีดตามช่วงฉีดตามจังหวะไม่ฉีดบ่อยจนเกินไป เอาแบบว่าปัญหาจริงๆค่อยฉีดเนี่ย เรื่องของอาการดื้อยาแทบจะไม่เกิดนะครับ ผมก็ฉีดตัวนี้แหละมาเรื่อยๆก็ไม่เห็นมีปัญหาเรื่องของเพลี้ยไฟนะ แล้วก็ถัดมาอีกหน่อยนึงประมาณเนี้ยใบประมาณนี้นะครับใบดาบเริ่มกลางเนี่ย เพี้ยจักจั่นเอยนะครับเพลี้ยไก่แจ้บ้างเอย โอ้ยสารพัดเพลี้ยนะครับไอ้ช่วงที่เป็นใบดาบไปเนี่ยใบดาบเริ่มกลางไปเนี่ยหรือใบเพสลาดติดอ่อนอย่างเงี้ยนะครับ แมลงเอยนะครับเยอะแยะมากมาย ตัวนี้ผมใช้ไซเพอร์เมทริน 35% บวกกับไทอะมีทอกแซมนะครับ ผสมกัน2ตัวในถังเดียวกันนะครับก็ฉีดอัดเข้าไป อาจจะผสมตัวพวกฮอร์โมนรวมธาตุปุ๋ยทางใบตัวรวมธาตุเข้าไปนะครับหรือฮอร์โมนพวกกรดอะมิโนพวกนี้ ก็ฉีดอัดเข้าไปได้นะครับเพื่อเสริมสร้างให้ใบเขาได้รับสารอาหารนะครับ ผสมได้นะครับฉีดด้วยกันได้ไม่มีปัญหานะอย่างเช่นเรา มียาแมลงยาเพลี้ยแล้วก็มีตัวปุ๋ยทางใบเราก็ผสมให้เข้ากันแล้วก็ฉีดเสริมเข้าไปครั้งเดียวได้ในกรณีที่เรามีเยอะ นะครับไม่มีเวลาจำแนกแยกฉีดแล้วก็ อัดเข้าไปเลยพร้อมกันเลยก็ได้นะครับไม่มีปัญหา โหมะละกอลูกใหญ่มากนะ จะตายก็ไม่ตายสักทีนะครับใบเขียวเอาเขียวเอา ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับทางสวนมี ตัวปุ๋ยน้ำทางใบนะครับเป็นชนิดรวมธาตุที่ผมใช้อยู่ที่สวนเนี่ย มีจำหน่ายอยู่นะครับเผื่อท่านไหนสนใจ ท่านไหนจะว่าผมมาขายผลิตภัณฑ์ ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับไม่เป็นไรเผื่อหลายๆท่านเนี่ย บางทีก็อยากได้จริงๆนะครับอยากได้จริงๆแล้ว ไม่รู้จะซื้อที่ไหนใจเนี่ย ผมก็บอกอยู่ว่าไปซื้อตัวรวมธาตุนะมีธาตุรองธาตุเสริมตัวนู้นตัวนี้มา ผสมกันบวกกัน ก็ไม่อยากได้อยู่ดียังไงก็อยากได้ที่ออกจาก สวนผมไปใช้ ประมาณนี้นะครับต้องเข้าใจผมด้วยนะครับตัวนี้ ยังไงก็เดี๋ยวทักไลน์ผมมาก็ได้เดี๋ยวผมจะทิ้ง ID ไลน์ไว้ให้นะครับ ส่วนเรื่องวิธีการดูแลเรื่อง การฉีดการอะไรเนี่ยเดี๋ยวทักหาผมโดยตรงเลยก็ได้โทรมาเลยก็ได้นะครับ โทรมาเลยก็ได้มาคุยกันเลย หรือท่านไหนที่ มีปัญหาอะไรติดปัญหาอะไรไม่พอใจในตัวผมตรงไหนนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมเลยยินดีคุยยินดีรับฟังนะครับ จะโทรมาบ่นจะโทรมาอะไรก็ได้นะครับคือผมทำ YouTube ด้วย เอาง่ายๆคือด้วยความจริงใจนะครับไม่ได้หวังอะไรจากท่านผู้ชมเลยนะครับ ก็มีแค่ค่าโฆษณานิดๆหน่อยๆนะครับ พอได้ค่าปุ๋ยแล้วก็ค่าน้ำมันนะครับ บวกกับค่าเดินทางไปสวนโน้นสวนนี้นะครับบางทีผมก็ ไปถ่ายวิดีโอ หลายๆสวน ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับ ตอนนี้ต้องเข้าใจผมด้วยนะครับ ว่าผมจะขายของแต่ละอย่างขายอะไรแต่ละอย่างก็ อย่าว่ากันเลยนะครับ ตัวนี้เป็น บัวหิมะไม่รู้จะติดไม่ติดนะครับ แต่สวยอยู่นะดูต้นเดี๋ยวผมพาดูต้น นี่ อ๋อแล้วก็ใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตอนนี้ คือผมขอฝากประชาสัมพันธ์ไปสักเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องของ จะมี เพจอยู่เพจหนึ่งนะครับ เซนเทคนะครับ ที่ จะให้ผมเนี่ยเข้าไป ไลฟ์สดอยู่ในเพจของทางบริษัทนะครับที่พูดคุยเกี่ยวกับการดูแลในทุเรียนใน ภาคอีสานนะครับในโซนประเทศไทยในภูมิภาคเขตร้อนนะครับ โอ้โหลูกมะละกอสวยมากนะครับยังไงก็เดี๋ยวฝากเข้าไป ดูไลฟ์สดกันได้นะครับในนั้นก็อาจจะมีเทคนิค ที่บางตัวที่ผมมา ไม่ได้พูดถึงก็จะพูดถึงในตัวนั้นนะครับ แต่ถามว่าแตกต่างจากในช่อง YouTube ไหมไม่นะครับใน YouTube เนี่ยพิเศษกว่าเยอะนะครับ โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ สวัสดีครับ